สวัสดีค่ะพบกับเพชรหอมในสะเก็ดข่าวนะคะ เวลาเจองูเนี่ยผู้ใหญ่จะบอกว่าให้อยู่ห่างๆ แต่สำหรับน้องคนนี้อยู่ใกล้กันได้ค่ะ นี่เลยน้องๆกองสันทนาการธรรมศาสตร์กำลังซ้อมเชียร์แต่ อยู่ดีๆงูเลื้อยมาหาจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ งานนี้งูน่าจะถึงกับงงเลื้อยเลื้อยหนีดีกว่าอายุไม่ได้แล้ว
ล้อเลียนงูล้อเลียนงู
ทีมเทควันโดชุดโอลิมปิกนำโดยเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจเหรียญทองโอลิมปิกมาที่ช่อง เจ็ด HD ค่ะ มาเยี่ยมชมศูนย์ถ่ายทอดสดกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ไหนๆมาถึงแล้ว ทีมงานพาน้องเทนนิสมาลองบรรยายกีฬา เออ มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ คู่ที่น้องเทนนิสแข่งเอง ผลจะเป็นอย่างไรไปชมค่ะ
สองวินาทีครับ
ว้าว ว้า
ไม่น่าจะทันแล้วครับ
วเยี่ยมไหมครับ อันนี้เยี่ยมไหมครับ เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเยี่ยมครับทุกคน โคตรดีใจครับผมเยี่ยมครับทุกคน โคตรดีใจครับผม
คิดว่าแต้มขาด
เออ ครั้งนี้แค่ซ้อมนะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเชิญมาพากย์จริงๆแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ